รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสนะคะ แหมเรื่องความรักความต้องการในทุกวันนี้ต้องบอกว่าไม่เข้าใครออกใครจริงๆค่ะ บางคนก็มีความต้องการเยอะ บางคนก็มีความต้องการน้อยแล้ว แต่ว่าแต่ละคู่จะปรับจูนยังไงให้ลงตัวกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้เรื่องของรสนิยม แล้วก็เรื่องของพฤติกรรมทางเพศเนี่ยถ้าเกิดมันทำให้เราต้องเจ็บตัวแบบเนี้ยไม่โอเคนะครับ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเรามีเรื่องแซ่บๆมาเล่าสู่กันฟังด้วย
ห้ามพลาดเลยล่ะค่ะ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงท้ายเนี่ยเรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์มาให้ความรู้กันตอบแบบเคลียร์ทุกประเด็นค่ะ
หูดหงอนไก่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นโรคที่อันตรายถึงชีวิต แต่มันรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอยู่ในร่างกายเรา มันเป็นเอเลี่ยนอ่ะคือมันเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ซึ่งมันทำให้เกิดหูดนะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเนี่ย เวลาเป็นขึ้นมาเนี่ย 2-3 ปีแรกมันจะเป็นซ้ำบ่อย
สัญญานี่สำหรับลูกผู้ชายมันสำคัญขนาดไหนครับ
โคตรสำคัญเลยครับ
เคยผิดสัญญาไหมครับ
เคยมั่งนะสัญญากับพ่อแม่ว่าไม่ไปเที่ยวอะครับบางวัน แต่ก็ไปเลยตอนเย็นมีสิ่งจูงใจครับ
มีสิ่งจูงใจนะครับผม สาวใช่ไหม
เปล่าของกินครับ
ครับ